ครับสวัสดีครับรีวิวเครื่องเสียงอยู่เฮียนกัน บ่ได้ถ่ายรีวิวจักเที่ย Honix จี เอช เอ ห้าพันครับ แล้วก็ จี เอช เอ สามพันแปดครับสองแท่น สิบแปดสี่ดอกครับแท่นใต้ สิบแปดนิ้ว สี่ดอกแล้วก็ข้างบนมันใส่สี่ดอกคือกันแล้วแต่มันแปดดอกลงสองโอห์มได้หมดซุโตครับอยู่นี่ <coughs> ข้างบนเป็น อี คิว ของ เอเทคนิคดอก ของโนเนมครับ ของดีทองไทย กับเมกาเทค ของค่ายทางไหนบ่ ซื้ออยู่บ้านหมอหมดซุครับแต่ว่าโยเรียนเอาอยู่ อยู่ศูนย์มัน อั่นโฮนิกนี่เอาอยู่ศูนย์ นะครับ สิบแปดนิ้วสี่ดอกสบายๆครับ เอเทคหน้าตัวนี้บ่ได้ใส่นี่ ว่าจะเปิดฟังธรรมดาอันมิกเอามาแตรถ มิกใหญ่บ่ได้ใส่มันเปลืองไฟเลยเอามิกน้อยมาเปิดมิกรถติดรถ นี่ครับ สองแผ่นพอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไร่อ้อยโยธะชัยพืชผลไว้ตาเอาเคียงไว้ตาฟัง ยามฉลองสงกรานต์ปีใหม่ได้เปิดแต่สงกรานต์กับปีใหม่ แต่ว่าบอกเลยว่าสองแผ่นนี่เกินเหลือ มาเบิ่งตู้ครับบัด
ใจดีอย่างก็สุบานยาง แขนวันตอนตอนน้ำเจ้าคนสุคน
ครับ
มันว่าความใจดีแขนก็สุบานยางเตือนเกิดมาเมื่อเศร้าเรื่องนาจังว่ายังความเกิดตายเวียนว่ายตายเป็นผีเนี่ยสิ้นเนา
ดับเบิลยูเก้าสิบ ดับเบิลยู แปดสิบ
เดือว่าความใจนี่กับเปลี่ยนทีเอาว่าคนก็ดอดจับหินเสียงตรงคือเบาบ่ตายนุ่มกับตายเฒ่าบ่ตายเหงากับตายภาคจากกันไปก้นละเสียงเสียงที่เอื้อนกับบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อเอาเลี้ยงความตายมันใจดีใจว่าป่านนี้สรุปจะรอการสั่งน้ำกับทำบุญผู้ท่านเลยตั้งแต่ผู้ท่านเลยตั้งแต่เอาท่านเล่นก่อนของป่านนี้ไปอาจารย์จู
ครับ ดอกเอ็นพีอี ชุดใหญ่บ่ได้เอามา อันนี้ชุดอยู่เฮียนไปจะเปิดฟังสงกรานต์กับปีใหม่ ดับเบิลยู เก้าสิบ ดอก เอ็น พี อี ทั้งสี่ดอกเลย
เออมันสุดแล้วกัน อาจจะจับบังคุณเลยนะ
อันนี้เปิดเอ่อ
แต่ว่าการเรียนได้อย่างน้อยนะ
เกณฑ์ต่ำๆได้เปิดแห้งบ่ได้แต่ไทบ้านบ่ได้ว่า
โอ้นี่ตาเรื่องของพ่อเดือมาพ่อเดือเป็นบาดีเดือมาเร็วไหลเร็วไหลเดือเดือมาเร็วไหลเร็วไหลมาน้ำกันมาแล้วเรามาได้
ตากแดดตากฝน
บ่ได้ไหลเด้อตาตันน้ำเรื่องเรื่องเราน้ำเรื่องนี่เราเรื่องนี่ห้อยยังหัวยิงไปเรื่องไม่ละชีวิตสิ่งจนไม่ละสิ่งจนละมาหัวดีนี่เรื่องไม่ละยังไม่ได้นะดินจะมาไม่ละทองละมาดีโอ้โห เดิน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  เดินเหมือนไม่ดีนะ นี่เออแม่เจ้าหัว
เบสมันดีดิ เบส ดับเบิลยู เก้าสิบ นี่เบสกบเลย
วันนี้เป็นสียาแม่เสียงบาเสียงขาลำเอาเรื่องเพียงละที่เป็นกุล
ใส่แปดดอกนี่เบส เบสนี่กบในพื้นที่ซ้ำล้านวัดล้านโรงเรียนนี่สบายเลยครับ
บ่ดีรักนะคง
เบสแปดดอกออกดีครับ
ผู้สอนจนมุนยาเดือดละเกินนาตึงละบาลาบาแม่ตึงละพยมไปไปแม่ละเลยรับมาเอาเรื่องแม่จริงละผู้จังแม่ก่อนอย่างละบานอจริงแม่กับมาละบ่ลำตาที่ละครับบ้านใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่เด้อโนเธอ
โอ้โฆษณาเขาทำไมโอ้
ที่ลาซาด้ากับราคาที่ดีกว่า
นี่แหละครับขุมพลัง
ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาดังๆหน่อย ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ